เวตาลัย
แม่มดสุวรรณส่งข่าวมาบอกว่า บัดนี้เมืองขวางทบุรีกำลังถูกเวตาลัยถล่ม มันไล่เข็นฆ่าชาวเมืองขวางอย่างโหดเหี้ยม
เกิดเหตุอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ ท่านแม่มดสุวรรณส่งข่าวผ่านอีกาปักเหล็กมาว่า บัดนี้เมืองขวางทบุรีได้เกิดเหตุร้าย ไอ้ค้างคาวผีเวตาลัยไล่เข็นฆ่าผู้คนในเมืองขวาง ข้าเป็นห่วงเจ้าแม่ กับท่านแม่มดสุวรรณยิ่งนัก อีกาปากเหล็ก เจ้าจงบินกลับเมืองขวางทบุรีบัดเดี๋ยวนี้ ถ้าไอ้ค้างคาวผีเวตาลัยมันทำร้ายเจ้าแม่ของข้า เจ้าจงบินล่องหนส่งข่าวมายังข้าในทันที
เวตาลัย เวตาลัย ท่านคือเทพเจ้าผู้รักษาเมืองขวางทบุรี แล้วเหตุอันใดท่านจึงบุกรุกเข้ามาในวัง แล้วทำร้ายผู้คนให้บาดเจ็บล้มตายเช่นนี้
ข้าคุ้มครองเมืองขวางทบุรีมายาวนานหลายพันปี ผู้ปกครองเมืองขวางทุกพระองค์ตอบแทนข้าด้วยพิธีบูชายัน แต่เจ้าการอง โอรสของเจ้า กลับสั่งยกเลิกพิธีบูชายัน ในเมื่อพวกเจ้าไม่เคารพผู้รักษาเมืองเช่นข้า ข้าก็จะเป็นผู้ทำลายเมืองด้วยตัวข้าเอง
ช้าก่อนท่านเวตาลัย โปรดรับฟังข้อเสนอของเจ้าก้อนคำก่อนเถิด
ข้าไม่ต้องการข้อเสนออะไรทั้งนั้น สิ่งเดียวที่ข้าต้องการคือพิธีบูชายัน ข้าต้องการสูบกินเลือดกินเนื้อมนุษย์เพียงเท่านั้น
ได้ ข้าจะจัดพิธีบูชายันให้ท่าน แต่ข้าขอเวลาสักหน่อย
นานเท่าใด
จนกว่า ข้าจะจับมนุษย์ผู้นั้นที่มันลักลอบเข้ามาในเมืองขวางนี้
ข้ากับเจ้าก้อนคำเพิ่งได้รู้ว่ามีมนุษย์ลักลอบเข้ามาในเมืองขวาง เรากำลังเร่งตามล่าตัวมันอยู่ ข้าไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมานะ ท่านเวตาลัย โปรดจงเชื่อข้าด้วย
ข้าเชื่อเจ้า ข้าเป็นผู้จับไอ้มนุษย์ผู้นั้นมาเมืองขวางทบุรีด้วยตัวของข้าเอง แต่มันมีเดชวิชาแกร่งกล้านัก จึงเอาชนะข้าและรอดตายไปได้
เช่นนั้น ท่านจงรอข้าอีกสักหน่อยเถิด ข้าจะสั่งให้เหล่าทหารออกตามล่าไอ้มนุษย์ผู้นั้น และทำพิธีบูชายันให้ท่านโดยเร็ว
ไม่ ข้าไม่รอ พระจันทร์ขึ้นครบ3 คืนเมื่อใด เจ้าต้องทำพิธีบูชายันทันที มิเช่นนั้น ข้าจะทำลายเมืองขวางให้ราบเป็นหน้ากอง
เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดนี้เพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิ้งเจ้าไป เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดนี้เพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมาย